สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะทำจะมาทำคลิปสั้นๆนะคะ ในการ ใส่ไส้ผ้าวนนะคะ วันนี้อ่ะหลังจากที่เรา มีผ้าเรียบร้อยนะคะ เราจะปูพื้นเนาะปูพื้นมันก็ยังไม่เต็ม กระดาษเต็มที่เพราะเราต้อง ใส่แบบให้เต็มที่เพราะฉะนั้นเราก็ปูให้เต็ม ปูให้เต็มเสร็จ ไอ้ที่ส่วนแหว่งๆข้างๆนะคะที่มันยังไม่เต็ม ที่มันยังไม่เต็มตรงนี้กับตรงนี้อ่ะ เราก็จะหาเศษเล็กๆมา ใส่ ให้มัน เต็มนะคะ เห็นไหมคะทุกคนอ่ะก็จะได้ประมาณนี้อ่ะโอเคแล้วตอนนี้เราก็จะใส่ไส้ ใส่ไส้นะคะเราจะมีเศษผ้า เศษผ้าเล็กๆอ่ะ เห็นใช่ไหมคะ เห็นนะ เศษผ้าเล็กๆแล้วก็จะปู นี่ อันไหนที่มันเลยออกเลยขอบแล้วก็จะตัดไปแล้วตอนนี้เราก็จะมีชิ้นส่วนหนึ่งเราได้มีผ้า หน้าตรงมาเราก็จะใส่ข้างๆข้างๆมันก็คือแล้วแต่จินตนาการของเรานะคะแล้วแต่ ผ้าที่เรามีอ่ะนี่เราจะมีหน้าตรงแล้วก็จะครึ่งวงกลม ครึ่งวงกลมนี้ก็คือใส่ดีมาก อ่ะแปะบน แปะล่างอ่ะถ้าแปะบนแปะล่างอาจจะดูว่ามันสนิทแล้วแต่ว่าช่วงนี้เวลาเราเย็บมันก็อาจจะแตกได้ เพราะฉะนั้น เราก็จะ มีผ้าพาดตรงกลางสักหน่อยนึงอ่ะถ้ามันไม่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 มันเลยกระดาษไปเราก็ตัดออก อ่าให้มันเหลือพอดี ตรงๆอย่างนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ